ปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ เมื่อก่อนเราต้องขึ้นจากทางนี้นะคะ ก็จะเดินมาที่ ปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ
ปัจจุบันทำทางขึ้นให้จากทางด้านหลังที่ไม่ชันมากนะ
ไมเคิลแจ็คสันคืนไป เอาพระนารายณ์คืนมา
ทับหลังนารายณ์ที่สูญหายไปและได้รับกลับคืนมา ด้านหน้ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัวแปดกลีบ ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นปราสาทหินศิลาแลงหินทรายสีชมพูในรูปแบบขอมโบราณ และในทุกๆปีจะมีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นและตกผ่านแสงลอดช่องประตู 15 ช่อง เป็นปรากฏการณ์ที่น่าดูมากค่ะ มากันได้นะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มา